นกอุษณีย์หลังโดนจวกเป็นเพื่อนแต่ทำไมทำร้ายจักจั่นกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจและวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้ หลังนักแสดงสาวนกอุษณีย์วัฒนะ โพสต์อินสตาแกรมช่วยยืนยันข้อมูลจากฝั่งอดีตผู้จัดการจักจั่นว่า ไม่เคยให้ข่าวทำร้ายเพื่อน แม้ตอนนี้เพื่อนจะไม่เชื่อก็ตาม แถมยังปล่อยข้อความแชทจากสาวชื่อตาลที่ว่ากันว่าคือโลกใบที่หนึ่งของฝ่ายชายลง IG Story เป็นชุดบอกว่า ในเมื่อตาลไม่มีตัวตน งั้นกูลงแชทนี้ได้สินะ มันเป็นลายปลอมไม่มีผู้เสียหายหรอก ก่อนสุดท้ายจะลบโพสต์ดังกล่าวไป ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็โดนชาวเน็ตติติงเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า เป็นเพื่อนกันจริงปะเนี่ย ทำร้ายเพื่อนมาก ถ้ารักเพื่อนจริงๆ ทำไมคุณไม่จูงมือเพื่อนไปหาผู้หญิงคนนั้นให้เคลียร์ล่ะ นัดเจอไปเลย หน้าต่อหน้าจะได้จบๆ นี่อะไร เอามาโพสต์ต้องการซีน ถ้าเรามีเพื่อนแบบคุณเลิกคบไปนานละ อย่างนี้เรียกว่าทำร้ายเพื่อนชัดๆ เอาเพื่อนมาแฉกลางที่สาธารณะ น่ากลัว ซึ่งส่งผลให้แฟนคลับสาวนกเข้ามาตอบกลับแทนจนกลายเป็นสาดน้ำลายกันไปมา จนนกอุษณีย์ได้เบรกแฟนคลับและตอบกลับคอมเมนต์เหล่านั้นไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ รอวันที่ความจริงมันเปิดเผยและพวกคุณจะรู้เองว่าทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ ถ้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็เม้นให้กำลังใจทุกฝ่ายดีกว่านะคะ เป็นคนนอกไม่รู้อะไรเลย เสพแค่ข่าวก็อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่แน่ใจก็เม้นกลางๆ ให้กำลังใจทุกฝ่ายดีกว่า ถ้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอย่างเม้นเหมือนรู้ดีค่ะ ชาวเน็ตยังคงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวข่าวคราวของนางเอกจักจั่นอคัมย์สิริ กับกรณีข่าวโลกสองใบกันอย่างออกรส โดยเฉพาะหลังดาราสาวไปร่วมพูดคุยในรายการดังอย่างโหนกระแส ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่จักจั่นฝากไปถึงอดีตคนสนิทว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตจันซึ่งจันเคยพูดแล้วว่า ขอให้เคารพการตัดสินใจของจันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จันยินยอมที่จะรับผิดชอบเอง 38 แล้วอ่ะ จะแต่งงานมีครอบครัว จันทำการคิดผ่านการคิดมีวุฒิภาวะแล้ว ทำไมถึงเข้าใจกันไม่ได้ตรงนี้ จันเลยรู้สึกว่ามันน่าเคารพการตัดสินใจของเราหรือเปล่า ด้านหนุ่มกรรชัยก็ย้ำเรื่องนี้อีกครั้งในรายการข่าวใส่ไข่ โดยฝากไปถึงคนสนิทนางเอกคนดังทั้งอดีตผู้จัดการและนกอุษณีย์ที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ด้วยว่า ถ้ารักถ้าเป็นห่วงจริงๆก็คอย support สิ ในเมื่อเขาเลือกแล้ว ถ้ามันต้องเสียใจจริงๆก็อยู่ข้างๆไง พ่อแม่ครอบครัวเขายังไม่ห้ามเลย แล้วคนอื่นมาเอาอะไร แล้วถ้ามีหลักฐานจริงๆก็เปิดมาเลย คือมันไม่มีอะไรยืนยันได้สักอย่างให้เชื่อยังไง